ความรู้สึกเหรอครับ
บอกมาดามน้องๆหน่อย
ถ้าความรู้สึกเกี่ยวกับการคอร์รัปชันจริงๆแล้วเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย การคอร์รัปชันเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่แบบว่า
ว้าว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 
ใน ยัง มันไม่ได้มีแค่แบบว่าเฮ้ยในผู้ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วมันเริ่มจากจริงๆแล้วเริ่มจากเด็กเนี่ยแหละมันเริ่มจากแบบเฮ้ยค่อยๆทีละนิดเฮ้ยโกงทีละหน่อยเฮ้ยโกงนี่เฮ้ย
สมสะสม
ลอกการบ้านเพื่อนก็โกงแล้วจริงๆป่ะ
อ๋อ
แล้วคำตอบที่เราลอกใครมาไหม
ใช่ลอกกันมาเดี๋ยว
ตอบเองตอบเองอ่ะ
ก็คือแบบเหมือนว่าจริงๆแล้วบางทีเราอาจจะแบบว่าโกงมาตั้งแต่เด็กนิดๆน้อยๆอะไรเงี้ยจนแบบมันสะสมจนเป็นความเคยชินมันอาจจะทำให้โตขึ้นมาปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยการโกงมันก็แค่เรื่องแบบใครก็ทำกัน
โอ้
แต่จริงๆแล้วถ้าเราลองนึกขึ้นมาจริงๆแล้วว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์กับคนอื่นหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ ฝึกนะครับตั้งแต่เด็กเลยนะเยาวชนเยอะแยะเลยนี่เด็กๆทั้งหลายนะครับฝึกตั้งแต่เด็กเลยอย่าโกงเลยนิดหน่อยก็เฮ้ยผ่อนผันนี่ไม่เอา
โกงน้อยก็ยังถือว่าโกงเพราะฉะนั้นฝึกตั้งแต่เด็กๆดีกว่านะครับหยุดการโกงแม้จะเป็นเรื่องกิ๊บติ๋วนะฮะแต่ว่านั่นคือบ่อเกิดของการโกงครั้งใหญ่อ่ะมา
ใช่
นะ
ฝั่งนี้กันบ้างนะครับเชิญครับเบนจี้ครับ
ก็ของเบนนะครับจริงๆแล้วมองเรื่อง การโกงเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องแค่การเมืองหรือว่าอะไรก็จะมองคล้ายๆกับพี่ปูนก็คือในทุกๆเรื่องนะครับผม ก็คือแบบว่า คนเราเกิดมาอย่างน้องพวกนี้ครับที่มาตรงนี้เขาก็มาในงานนี้ด้วยใช่ไหมครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องเขาโกงโดดเรียนมางานนี้หรือเปล่า
ใช่ครับเขานั่งอยู่ในงานพอดีเลยฮะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ครูก็พามา
ครูเขาให้มา
ครูก็พามา
อ๋อครับผมจริงๆเบนเป็นส่วนหนึ่งที่อยากสนับสนุนให้คนไม่โกงนะครับผมเพราะว่าคนโกงก็คนอื่นก็เดือดร้อนนะฮะ
นี้เบนจะบอกว่าเฮ้ยกัน
ว้าว
เบนเล่นของหรือเปล่า อ่ะเบนจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการโดดเรียน เหมือนที่แฟนคลับทำไหม
ไม่ท
การโดดเรียนเป็นสิ่ง
เดี๋ยวชี้ตัวได้เลยบอกเลย
เนี่ยเห็นแล้วดู
โดดเรียนเป็นสิ่งไม่ดีโดดเรียนก็แปลว่าเป็นการโกงเหมือนกันโกงคุณพ่อคุณแม่โกงตัวเองโกงประเทศชาติ
ใช่ ใช่ ครับก็จริงๆก็ แค่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะฮะใช่ทำอะไรก็ทำไปเถอะครับ
ดีไม่ต้องคิดมากเรื่องง่ายๆเลยคือทำให้ไม่คนอื่นไม่เดือดร้อน
ค่ะ จ้ะ
ถูกต้องครับ
นะฮะแต่เมื่อกี้กว่าคุณจะตอบเสร็จนะครับคนนั้นเครียดสุดเลยฮะยื่นกุมขมับเลยฮะ
ทุกคน เดือดร้อน รู้สึกเดือดร้อนมากเลยฮะ
อมขมับเดือดร้อนนิดนึง
เท้านี่จิกพื้นแล้ว
ครับ ขมวดคิ้วตั้งแต่ประโยคแรกที่เริ่มพูดนะฮะอ่ะไปโยนไปฝั่งนู้นบ้างฮะ
โอ้ใครก่อนดีคะใครก่อนดีคะ
โอ
ใครนะ
้
ใครก็ได้สักคนนึงอะ
ใช่
ใครก่อนดีสองคนนี้
น้ำเดี๋ยวให้น้ำพูดก่อนเดี๋ยวคนอื่นแย่งเดี๋ยวไม่มีอะไรพูดนะ
น้ำจ้ะ
อ่าค่ะ แม่เคยสอนไว้ว่าเราอย่าทำเรื่องพวกนี้ให้มันกลายเป็นเรื่องธรรมดา
ดีครับดี
ใช่แล้วหนูก็คิดว่าคำนี้เป็นคำที่ มันตอบโจทย์นะ โกงโกงเป็นเรื่องใครๆก็โกงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการบ้านใครๆก็ลอกถ้าเราเลิกซะว่าแบบลอกการบ้านมันจะไม่ธรรมดาอีกต่อไปมันผิดมันโกงจะทำให้ทุกคนรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วทุกอย่างมันก็จะหายไปเอง
นี่ พูดดีนะฮะพูดดีมากเขาบอกว่าโกงเนี่ยอย่าทำให้เป็นแค่เรื่องธรรมดา
ใช่
จะโกงทั้งทีต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่
วางแผน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วต้องห้ามให้ใครจับได้ด้วยนะพี่
อ๋อ
ยังอีก
ไม่ใช่นะ
อ๋อโอเค
ไม่ใช่
เราเล่นนะครับอย่าทำให้เป็นนิสัยอย่าทำให้กลายเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำกัน
ตั้งสติ
ใช่
นั่นแหละฮะขอบคุณครับอ่ะ
ไปต่อ
ไปกันต่อครับ
ข้ามประเด็นที่ไปกันต่อ
ข้ามมาฝั่งผมนะ
ค่ะ
มาริวครับ
ครับของผม แม่ผมสอนไว้ว่า
ไม่ก๊อปเลย
ดอกนะ
ไม่ก๊อปเลย
งานขายแม่ก็มา
ของผมอย่างง่ายๆครับสั้นๆง่ายๆครับ สมมติว่ามีคนมาโกงเงินคุณนะคุณรู้สึกไง
แม่ผมบอกว่า เอาไม่เหรอ
ยาวไป
แม่บอกว่า
ปล่อยความ ว่า
เราจะรู้สึกไม่ดี
เออ
คุณก็รู้สึกไม่ดี
ครับ
แล้วคุณจะไปทำกับคนอื่นเพื่ออะไรครับ
เออ
แค่นี้แหละครับ
สั้นๆง่ายๆคมๆอะไรนะ
ให้เห็นแบบถึงใจเขาใจเราถ้าโดนเขาเป็นยังไง
อ๋อ
ใช่ครับผม
โอเค เนาะโอเคเนาะโอเค
โอเคโอเคผ่านไป
โอเคครับ สุดยอดถ้าทำให้คนถ้าเรายังรู้สึกไม่ดีเราจะไปทำกับคนอื่นทำไม
ใช่ไหมคะคุณโจ
ใช่ครับคุณฝ้าย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาเหรอ
จ้ะ
โอเค
นะ ต่อกันที่คนสุดท้าย
ตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอ้ นี่คนแฟนคลับนี่ถืออาวุธมาเพียบเลยนะ เหลือใครนะใครนะ
ใช่ค่ะจริงๆคน
เข็มคุณเข็ม
อื่นก็ พูดมาหมดแล้วจริงๆแล้วอ่ะเอ็มก็คืออยากจะบอกว่าเราอาจจะมองว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำอย่างที่ทุกคนบอกนะคะแต่ว่าอยากจะให้มองว่าถ้าเราไม่เริ่มเปลี่ยนที่ตัวเราวันนี้ เอาเถอะผู้ใหญ่ อันในผู้ใหญ่หลายๆคนอาจจะทำมาเรื่อยๆแต่ถ้าวันนี้เราเริ่มเปลี่ยนที่ตัวเราและเราสอนลูกหลานแบบถูกต้องนะคะ มีลูกแล้วสอนลูกหลานถูกต้องให้ทุกๆคนเข้าใจว่าคอร์รัปชันมันไม่ได้ผลกระทบแค่เราวันนี้ค่ะมันมีผลกระทบไปต่อรุ่นลูกรุ่นหลานเราเลยแล้วเราอยากจะสร้างภาระนี้ให้ลูกเราจริงๆ
สุดยอดมาก
รู้สึกว่าถ้าสอนลูกแบบนี้ทำให้ลูกคิดว่าเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองทุกวันน่ะไม่ได้ทำเพื่อเราอยู่รอดแต่ทำเพื่อลูกหลานที่
ครับผม
เอมเดี๋ยวไม่มีพิธีกรต่อนะ
เกิดมา
เดี๋ยวจะแย่งหน้าที่พิธีกรนะเนี่ย
ขนลุกเลยนะพี่
ต้องวางแผนเพื่อให้เจนต่อไปลูกหลานของเรานะครับทำความดีนะฮะ
เก่งเนาะ ดังเลย
ดีฮะ อ๋อ เอมตอบได้ดีมากแล้วน้ำนะครับวางแผนครอบครัวไว้ว่ายังไงฮะ
แม่หนูบอกว่า
เอาอีกแล้ว
แม่บอกว่ายังเรียนหนังสืออยู่ยังไม่คิดเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อ ตอบอย่างเงี้ย ถามคนข้างๆหรือยังว่าเขาคิดเปล่า เดี๋ยวนะ
รู้สึกว่าพิธีกรจะชงเก่งมากเลยนะ
ร้านกาแฟไหมพี่
รู้สึกว่าพิธีกรจะชงเก่งมากและคอรัสทั้ง3คนก็ช่วย โอ้ โหดีมาก
ทีมค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะฮะนี่คือ5ท่านแรกเท่านั้นนะครับมาจาก AF นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีมาจอยเราอีกด้วยใช่ไหมครับ
วันนี้หมดหรือยัง
วันนี้ยังไม่หมดครับ
มีใครมาอีกมีใครมาอีก
มีอีกเยอะแน่นอน
บอกเลยว่าช่วงบ่ายเนี่ยพี่จะต้อง เจอกับ สิ่งที่น่ากลัวเลยค่ะ
ไม่ใช่คือหมายถึงว่าเสียงเขาแบบโหดร้าย
ตลกมาก
ใช่เสียง
มาก่อนเลยเสียงดีมาก
ใช่
อ่า
ตลกมาก
อ่ะ
หน้าตาดีมาก
ใครอ่ะยังไม่รู้ใช่ไหมว่าใครมา
รู้
รู้เหรอ โอ้
เฮ้ย
คนเดียว
เขามาหลายคน
เขามากันหลายคนตอนนี้เขามาเป็น
พี่ภูมาคนเดียวไม่ได้
เซตๆแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ต้องบอกนะว่าไม่ได้มาแค่ทีมนี้ทีมเดียวเดี๋ยวรอทีมบ่ายเนาะนี่ขู่พิธีกรไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็
นะฮะ
AF นะครับจะไม่ได้มาแค่วันนี้นะเพราะว่าพวกเขาทั้ง5คนนะครับจะอยู่กับเราไปตลอดจนสิ้นปีเลยนะฮะบนเวทีนี้
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเหรอ สิ้นวันใช่ไหมตอนบ่ายอยู่หรือเปล่า
ตอนบ่ายไม่ได้อยู่
โอเค
แต่ส่งกำลังใจส่งตัวแทนแน่นอนค่ะ
ครับผม เดี๋ยวมีตัวแทนมานะฮะรับรองสนุกแน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง5ท่านนะครับมาริวเบนจี้นะครับเอมน้ำและปุ้ย
เ
เอาใหม่
ดี๋ยวขอสำเนียงผมใหม่หน่อยฮะถ้าพี่ไม่เปลี่ยนนี่ผมจะแต่งหญิงนะ
ก็ค่ะ
เอางั้นพี่อย่าเปลี่ยนเลย อย่าจะแต่งหญิงมากเลย
ขอใหม่โจ้ โจ้อยากได้ตัวอย่างไหมโจ้อยากได้ตัวอย่างไหม
มาริว
ครับ
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว
น้ำปูน เอม
ครับ
และเบนจี
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวฟังจากแฟนคลับฟังจากแฟนคลับแฟนคลับคะต้องออกเสียงยังไงนะคะ
โอเค
เขาเล่นม
สำเนียงที่ถูกุต้องเดี๋ยวไปซื้อกระโปรงมาเลยผมพร้อมนะ
ก
อ่ะต่อเลยครับ
ต่อเลยครับขอบคุณทั้ง5คนมากๆกับ ครับเดี๋ยวเลี้ยงอ้อยกล่องหลังเวที ก็อาจจะบอกว่าไปหรือเปล่าสำหรับเราไม่ใช่ใช่ไหม เอาเป็นว่านี่คือความสนุกเพียงช่วงเช้าเท่านั้นนะครับตอนบ่ายนะครับกลับมาพบกันอีกนะกับ AF นะครับไม่ว่าจะเป็น ก้องภูมิเคและจอยมาแน่นอนฮะ
บ่ายๆนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะช่วงบ่ายนี้ก็ยังมีความสนุกสนานมีจินตลีลาต่อต้านคอร์รัปชันละครเวทีต้านคอร์รัปชันประกอบบทเพลงค่ะแล้วก็ปิดท้ายความบันเทิง
ผม